กล่องผมเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็มารับกล่องใช้เวลาซ่อมประมาณ 5 วันนะ ราคาออกมาแล้วพี่เขาบอกว่า 1,000 บาทนะครับ เป็นราคาตรงกลางแล้วว่าที่พี่เอกบอกอ่ะ 1,500 กับ 500อ่ะ คือถ้าลูกค้าปกติ 1,500 ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าบอกผ่านพี่เอกมาจะได้ 500 แต่ว่าผมได้ 1,100 นะ ก็อยู่ตรงกลาง ถือว่าโอเคครับ ราคารับได้ ก็ตอนนี้รอพี่เขาเอากล่องมาให้อยู่
สวัสดีครับ มันเสียตามอายุมันนะครับซ่อมไปแล้วก็ใช้ได้
ตอนที่ไปรับกล่องผมก็ถามอาการกับพี่เขานะครับว่า กล่องผมมันเป็นอะไรพัง สภาพมันเป็นไงมั่ง แย่มากแค่ไหน พี่เขาก็บอกว่าจริงๆสภาพมันไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าคือเหมือนว่ากล่องมันไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมมาเลยอะ มันก็ตามอายุการใช้งานของมันนะครับ เหมือนว่าถึงรอบระยะเวลาต้อง maintenance มันแล้วอะไรเงี้ย พี่เขาก็จัดการให้เรียบร้อยครับ เราก็ถามพี่เขาเรื่องว่าจะเอากล่องเก็บไว้ในเก๊ะดีไหมนะครับ พี่เขาก็บอกว่าดียังไงมันดีกว่าใต้พรมอยู่แล้วแหละ เพราะว่าใต้พรมมันเหมือนมันระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามีความชื้นเงี้ย มันก็มีโอกาสที่ความชื้นมันจะเข้าไปในกล่องได้ ส่วนในเก๊ะมันระบายอากาศได้ดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็สูงกว่าถ้าอย่างโดนน้ำท่วมอะ ซึ่งคงไม่มีแล้วแหละ ถ้าน้ำท่วมไม่ถึงเก๊ะเงี้ยกล่องผมก็ไม่เป็นไรแน่นอน และสุดท้ายครับจ่ายตังค์รับกล่องกลับบ้านได้ วันนี้ก็เดี๋ยวเอา เก๊ะกับกล่องไปให้อู่ใส่ให้นะครับ จริงๆกล่องมันเสร็จประมาณ 3 วันแล้วแหละ แต่ว่าผมติดงานนะครับ ก็เลยต้องมาวันที่หยุด ก็รู้สึกเกรงใจอู่เขานิดหน่อยนะ เอากล่องเขาไปใช้แบบน่าจะเป็นอาทิตย์อะอาทิตย์กว่าเลย โอเค ตอนนี้ก็ซ่อมกล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเอาไปติดกัน เดี๋ยวดูว่าเอากล่องใส่เก๊ะเนี่ยว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เพราะว่าตอนเนี้ยของเดิม 7,500 ใช่ปะบวกซ่อมกล่องอีก 1,100 8,500 จะหมื่นแล้วอะ ของที่ขายไปได้เงินประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ซ่อมรถรอบนี้ไปน่าจะตีกลมๆไปสัก10,000แล้วก็เหลืออีกเดี๋ยวเก็บเงินเพิ่มอีกเดี๋ยวไปเก็บช่วงล่าง ตอนนี้อยากรู้สึกว่าเครื่องมันค่อนข้างโอเคแล้วก็เดี๋ยว เหลือทำช่วงล่างนะครับ ทีนี้ก็น่าจะเป็นรถที่แบบพร้อมใช้ละ ถึงอู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอารถไปให้ช่างใส่เก๊ะกันครับ แล้วก็เอากล่องใส่ไปในเก๊ะ ที่ต้องทำเพิ่มก็คือต้องเจาะเก๊ะนะครับ เพื่อที่จะเอาสายไฟเข้าไป ก็ช่างเขาจัดการเจาะให้เรียบร้อยครับ พอเราติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยก็เอารถออกมาลองนะครับ ก็คือลองให้ช่างเขาขับไปเลย แล้วดูว่าทุกอย่างมันใช้งานได้ปกตินะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอารถกลับบ้าน ขากลับครับ ฝนมามืดอีกแล้ว อย่าเพิ่งตกนะ ขอถึงบ้านก่อน โห ไม่งั้นทางเข้าหมู่บ้านเละเป็นโคลนแน่ ไม่รอดแน่ เห็นข้างหน้าแล้วแม่งขาวมาเลย โอ้ อยากเซ็ง โอ้นึกว่าพายุเข้า เมื่อเช้าก็ว่าวันนี้ไม่น่าตกแล้วนะ เราดูนะเว้ย ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ แดดออกอย่างเข้ม โอ้โห ตกให้ถนนเปียกให้รถเลอะ เนี่ยอันนี้คือที่ผมบอกนะ ถ้าเวลาฝนตกอ่ะ มันจะดีดขึ้นมาเว้ยเนี่ย ตามในซอกประตูเนี่ย เต็มเลย แล้วก็ อันนี้ <laughs> คราบน้ำ ตอนที่ผมขับกลับแล้วเลี้ยวเข้ามาในบ้านอ่ะ คือพอจังหวะเลี้ยวปุ๊บ น้ำที่มันไหลจากไอ้กระจกอ่ะลงมาในประตูอ่ะ แล้วพอตอนเลี้ยวอ่ะแม่งกระเด็นเว้ย กระเด็นออกมาจากในรูเนี่ย <laughs> เลยเนี่ยเป็นน้ำกระเฉาะเข้ามาในรถเฉย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องดีกว่า ชึบ เรียบร้อยนะครับ เอากล่องเข้ามาซ่อน ในเก๊ะ เขาก็เจาะรูให้ผมนะ เนี่ย เจาะรูตรงนี้เพื่อเอาสายไฟเข้ามานะครับ แล้วก็เอากล่องเก็บไว้ในนี้เลย ก็หวังว่าพอย้ายขึ้นมาเก็บข้างบนก็ อยู่ด้วยกันนานๆนะ อย่าเพิ่งรีบพัง แบบขอใช้ยาวๆหน่อยเถอะวะ หลังจากที่เอารถไปทำมารอบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน เขาเรียกไง มัน smooth ขึ้นอ่ะ ก็คือปกติอะที่รอบ 3,500 เนี่ย มันจะมีแบบวูบแบบสะอึกไปกึกนึงแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมเลยแบบพยายามไม่ขี่รอบสูงมากนะครับ แต่ว่าตอนพอไปเปลี่ยนซีลแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เอากล่องไปซ่อมอ่ะ จริงๆอาการมันหายไปตั้งแต่ตอนที่เปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ ที่ตอนที่ใส่กล่องของอูอยู่อ่ะ มันก็อาการมันหายไปแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่กล่องนั่นแหละ คือรอบนี้ใส่กล่องกลับมาก็ขากลับก็ลองแบบขี่ดูรอบแบบ 4,000 5,000 ก็ยังแบบ smooth อยู่นะครับ ถือว่าโอเค พอใจที่รถมันสภาพพร้อมใช้มากขึ้นนะครับ ต่อไปก็เหลือเดี๋ยวเอาไปต่อทะเบียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปร้านกาแฟที่ระยองกันที่รับปากกับเพื่อนไว้นะ ก็โอเคจะได้เอารถไปแบบใช้เอาออกไปกินกาแฟอะไรอย่างงี้ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามครับ